สวัสดีครับ สำหรับฟุตบอลในวันนี้นะฮะหกโมงเย็นครับมีเกม ลีกเยาวชนนะฮะของเติร์กเมนิสถานนะครับน้ำแมวหยิบคู่แอสกาบัตเยาวชนครับพบกับซากาดัมเยาวชนมาพูดถึงนะฮะภาพรวมๆแอสกาบัตเล่นในถิ่นตัวเองนะฮะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับ ที่เจ็ดเจอที่แปดนะฮะก็ รองบ๊วยเจอกับบ๊วยนั่นเองครับที่เจ็ดนี่ แอสกาบัตนะฮะสองเกม ยังไม่ชนะใครนะครับแพ้เอาตินคาบ้านนะฮะศูนย์สามโดนไปเต็มตีนเลยฮะ <laughs> แล้วก็เสมอกันเนเบชี่ในบ้านนะฮะหนึ่งหนึ่ง ขณะที่ซากาดัมฮะสี่นัดนี่เสมอหนึ่งแพ้สามนะฮะพวกเขาแพ้เอเนอร์เจติก สองหนึ่ง เกมเยือนนะฮะแพ้โคเปนดักในบ้านครับ ห้าศูนย์ แล้วก็ ออกไปแพ้เมิร์ฟ สองสี่ ก่อนจะมาเสมออาฮาวครับที่บ้านของอาฮาว หนึ่งหนึ่ง นะฮะ ก็ส่องกล้องดูแล้วนะฮะทางด้านของซากาดัมเกมรุก ดูดุดันน่าเชื่อถือกว่าฮะซีซั่นนี้ยิงไปแล้วสี่ลูกขณะที่แอสกาบัตฮะเพิ่งจะยิงแค่ลูกเดียวครับแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่าแต่ดูแล้วนะฮะ ความหนักหน่วงอยู่ที่ทีมเยือนครับมองว่าโอกาสเสมอกับชนะสูงมากครับคู่นี้ฟันธงว่าซากาดัมมีแต้มครับผมซากาดัมเยาวชนรอบหกโมงบอลเติร์กเยาวชนนะฮะน่าเชียร์ครับ